สถานการณ์โควิด สิบเก้า น่าห่วง พบคลัสเตอร์ใหม่ที่ตลาดชุมชนบ้านพระเนตร ติดเชื้อวันเดียว เจ็ด ราย วันนี้ตรวจพบใหม่อีก สี่ ราย เป็นพ่อค้าแม่ค้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดน่าน ขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มน่าห่วง โดยล่าสุดวันนี้ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดต่อ สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน รายงานพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งจังหวัดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้า ราย กระจายอยู่ในคลัสเตอร์โรงเรียน สถานศึกษา และงานเลี้ยงงานแต่งงาน และล่าสุดพบคลัสเตอร์ใหม่ที่ตลาดชุมชนบ้านพระเนตร ติดเชื้อเมื่อวานนี้วันเดียว เจ็ด ราย วันนี้ตรวจพบใหม่อีก สี่ ราย เป็นพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคและเฝ้าระวัง ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในพื้นที่จังหวัดน่าน พบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยเก้า ราย ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามพันสี่ร้อยสิบสาม ราย กำลังรักษาอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ราย อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ สามร้อยสามสิบสอง ราย แยกกักตัวที่บ้าน ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย แยกตัวกักอยู่ในชุมชนและโรงพยาบาลสนาม สามร้อยสามสิบห้า ราย นายแพทย์พงเทพ วงศ์วชิระไพบูลย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์กล่าวว่า ขณะนี้มีการติดเชื้อที่ตลาดชุมชนบ้านพระเนตร เมื่อวานพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด เจ็ด ราย และวันนี้ก็มีการมาตรวจเพิ่มเติม พบเพิ่มอีก สี่ ราย ต้องมีการตรวจแม่ค้าทั้งหมดนะครับ ก็ได้มีการประสานทางร้านค้าว่าจะต้องมีการล้างตลาดปิดหนึ่งวันเป็นอย่างน้อย และหลังจากนั้นก็จะมาดูว่าจะสามารถเปิดได้อย่างไร อย่างไรก็ดี ตอนนี้ถือว่า จะมีการระบาดไปในจุดต่างๆ ทั้งตลาดจุดต่างๆ การที่เรามีความระมัดระวังในการที่จะสวมหน้ากากการล้างมือก็น่าจะเป็นการช่วยอีกทางหนึ่ง เพื่อลดโอกาสของการกระจายเชื้อ ในส่วนของตลาดเอง แนวทางที่มีอยู่ของกระทรวงสาธารณสุขว่าเราจะไม่ปิดตลาดนาน อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ทางจังหวัดน่าน โดยทีมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดต่อโควิด สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่าน เร่งทำการสอบสวนโรค พร้อมประชาสัมพันธ์เฝ้าระวัง ป้องกันตัวเองกับทุกคนทุกที่ทุกเวลา ปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัด ตรวจ เอ ที เค หากสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโรค หรือไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือไม่ ไม่สบาย หรือมีอาการสงสัย ส่วนบรรยากาศในพื้นที่ตลาดยังคงเปิดให้บริการ แต่บรรยากาศก็ไม่คึกคักเหมือนเดิม เพราะมีแผงค้าหลายแผงปิดทำการครับ
ครับ ครับก็ตอนนี้นะครับที่ มีการที่มีข่าวนะครับว่ามีการติดเชื้อที่ตลาดพระเนตรซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับก็เมื่อวานพบผู้ติดเชื้อทั้งหมดเจ็ดราย และวันนี้ก็มีการมาตรวจเพิ่มเติมครับก็พบอีกสี่รายก็เป็นการตรวจแม่ค้าทั้งหมดนะครับในตลาดด้วย เอ ที เค ตอนนี้นะครับก็มีการหารือกันกับทางแม่ค้าทุกส่วนนะครับว่าคงต้องมีการล้างตลาด ปิดหนึ่งวันเป็นอย่างน้อยและหลังจากนั้นก็จะมาดูนะครับว่าจะสามารถเปิดได้อย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าจะมีการระบาดไปในจุดต่างๆทั้งตลาดทั้งจุดต่างๆการที่เรามีความระมัดระวังในการที่จะใส่หน้ากากหรือการล้างมือก็จะช่วยอีกส่วนหนึ่งครับในการที่จะลดโอกาสแพร่กระจายเชื้อ ในส่วนของตลาดเองแนวทางที่มีอยู่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือว่าเราจะพยายามไม่ปิดตลาดนานเนื่องจากว่ามีบทเรียนในหลายจังหวัด เมื่อปิดตลาดแล้วแม่ค้าที่อาจจะตรวจแล้วเป็นลบแต่บางทีอาจจะมาขึ้นอีกทีหนึ่งในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าก็มีการย้ายตลาดไปจุดต่างๆทำให้การตรวจซ้ำหรือการควบคุมจะเป็นไปได้ยาก แต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าผู้ที่ไปซื้อของนะครับไม่ได้ไปมีการทานข้าวหรือเอ่อมีการที่เปิดหน้ากากหรือมีการคุยกับแม่ค้านานๆโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะมีน้อยขอให้คนที่ไปซื้อหาของนะครับก็ยังใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ลดการใช้เวลานะครับจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วการจ่ายเงินถ้าเป็นดิจิตอลได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็จ่ายในจำนวนที่เท่ากับที่รับเข้าไป
นิวยี่สิบสี่สถานีประชาชน ประสิทธิ์
นะครับตรงนี้ก็จะลดความเสี่ยงในการที่
สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี
ไปซื้อหาของที่ตลาดได้ครับ
รายงาน
แล้วสำหรับ